ที่มีข้อเรียกร้องออกมาถึงการได้รับเงินค่าจ้างในแต่ละวัน สามร้อย บาท ตอนนี้ทางบอร์ดของค่าจ้างแรงงานได้ออกมาบอกว่าจะไม่มีการพิจารณาการปรับขึ้นในส่วนของรายได้ เพราะว่าผลสำรวจที่ออกมานะคะบอกว่าประชาชนได้รับรายได้วันละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น แต่ว่ามีการสำรวจครั้งหน้าถ้าเกิน สามร้อย เมื่อไหร่ ก็จะนำเรื่องนี้กลับมาพิจารณาค่ะ จากกรณีข้อเรียกร้องของแรงงานที่เสนอให้ทบทวนมติบอร์ดค่าจ้าง ซึ่งให้ชะลอปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ สามร้อย บาท สอง ปี คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากที่มีการปรับขึ้นค่าจ้างมาเป็นวันละ สามร้อย บาททั่วประเทศ โดยขอให้ปรับค่าจ้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นไปตามอัตราเงินเฟ้อและก็ค่าครองชีพนั้น ทางด้านนายจีรศักดิ์ สุคนธชาติ ปลัดกระทรวงแรงงาน ในฐานะประธานคณะกรรมการค่าจ้างกลางหรือว่าบอร์ดค่าจ้าง บอกว่ากระทรวงแรงงานได้ไปสำรวจค่าครองชีพของแรงงานจำนวน สองหมื่น คนทั่วประเทศ ช่วงเดือนมิถุนายนในปีนี้นะคะ ขออภัยคุณผู้ชมปีที่แล้วค่ะ พบว่ามีค่าใช้จ่ายเช่นเรื่องของค่าอาหาร ค่าที่พักรวมๆแล้วเฉลี่ยรายได้ก็ประมาณ สองร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อวัน ถือว่าเพียงพอต่อการดำรงชีพของผู้ใช้แรงงาน ส่วนที่มีข้อมูลของหน่วยงานอื่นๆ พบว่าแรงงานนั้นได้รับค่าครองชีพสูงกว่า สามร้อย บาทต่อวัน ก็คงจะมีการบวกค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเข้ามารวมด้วย ซึ่งไม่ใช่ค่าใช้จ่ายหลักที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของแรงงาน ดังนั้นในขณะนี้จะไม่มีการทบทวนการปรับขึ้นค่าจ้างตามอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งอยู่ที่ร้อยละสอง นายจีรศักดิ์ยังบอกต่อนะคะว่าการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำจะทำตามกระแสเรียกร้องไม่ได้ ต้องดูข้อมูลอย่างรอบด้าน ทางกระทรวงแรงงานก็จะดำเนินการสำรวจค่าครองชีพอีกครั้งในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ หากพบว่าค่าครองชีพของแรงงานเกินวันละ สามร้อย บาท ก็พร้อมที่จะเสนอให้บอร์ดค่าจ้าง พิจารณาทบทวนมติดังกล่าว เพื่อให้มีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้สอดคล้องกับอัตราเงินเฟ้อและก็ค่าครองชีพของแรงงานค่ะ